ป้าชิมชิลพาไปเที่ยวเกาหลีค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราไปตั้งแต่ปี 2019 นะคะ ซึ่งยังไม่มีโควิด เดี๋ยวเราจะพากันไปตั้งแต่สนามบินเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าป้ายรถนี่ค่ะ นี่ค่ะ
ใช่
ป้าไปไหนละ
สามารถจะใช้แรงงานที่ไหนได้แล้ว ลำพังจะเอาตัวรอดก็จะยาก
นะคะ วิธีการเข้าเมืองนะคะ ก็มีหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ถ้าเกิดมา 1-2 คนเนี่ยแนะนำรถบัสหรือรถไฟ แต่พอดีว่ารถไฟเนี่ยมันจะไปจอดที่โซล station ซึ่งขึ้นไปต่อแล้วเราจะลำบากนะคะ เราก็ เลยขึ้นรถเมล์ นะคะรถเมล์เนี่ย 15,000 วอนแต่ถ้าเกิดเรา เขาบอกแนะนำว่าถ้าเกิด3คนขึ้นไปเนี่ยให้นั่งรถมาแล้วจ้า เอาละขอขึ้นรถกันนะ
我们即将进入仁川机场高速公园，请系好
ตอนนี้เรากำลังจะ
安全带。
ออกไปสู่ airport